เสริมทีมตาม combo มากันอีกแล้วครับผม เย้ รอบนี้เรามากับเบเบที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เลย นั่นก็คือเจ้านี่เลย CX-09 Sol Eclipse เย้ วันนี้มาตามล่าเบดใหม่เปิดตัววันแรกทุกคน นี่แย่งมาทันหนึ่งตัว มาทั้งหมด สิบแปด ตัวนะของพัทยา ซึ่งภายในกล่องเจ้า Sol Eclipse เนี่ยมันสามารถกลับด้านเล่นได้ถึง สอง โหมด เราจะเห็นมันมีโหมดสีฟ้ากับโหมดสีแดงนี่ที่เรียกว่า Upper กับ Smash นะ เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนึง แล้วก็ยังมี Assist Blade ตัวใหม่ที่สามารถกลับด้านเล่นได้เหมือนกันด้วย ซึ่งทำให้เจ้า Sol Eclipse เนี่ยสามารถ combo ได้หลายแบบมากๆเลยนะ ลูกเล่นของมันน่าจะสนุกมากๆ เดี๋ยวไปแกะกล่องรีวิวกันทุกคน ภายในกล่องก็เป็น Starter Set นะ มีที่ shoot มาให้พร้อมกับตัวเบสเหมือนเดิม รอบนี้ให้ที่ shoot มาเป็นสีม่วงนะ เป็นสีม่วงแล้วก็เป็นสายแบบยาวด้วย มาชิ้นแรกเป็น ratchet นะ ratchet ที่มากับเจ้าตัวกล่องนี้ก็คือ ห้าเจ็ดศูนย์ นะทุกคน มีสีสันที่สวยงามด้วยเป็นสีฟ้า มาพร้อมกับ bit ใหม่นะที่ชื่อว่า Tran Kicks นะ เป็น bit ที เค ซึ่งเหมือนว่ามีมีตัวป้องกันแง่งตรงนี้ด้วย นี่เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะวิ่งเหมือนเจ้า K ไหมหรือจะวิ่งพุ่ง แล้วออกนอกสนามไปเองเลย ส่วนนี้คือพระเอกของเรามาแบบเดิมๆก็จะประกอบกันมาแบบนี้ เดี๋ยวแยกชิ้นให้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น Rock Chip พระอาทิตย์นะทุกคน ก็สีสันสวยงามแล้วก็เป็นสีใสๆนะ สติกเกอร์ก็เป็นรูปพระอาทิตย์สวยเลยนะ มาพร้อมกับตัวเบสนะที่มีด้วยกันสองโหมด ด้านสีแดงนี่จะเรียกว่า upper นะ ที่เรียกว่า upper เพราะว่านี่มันจะมีจุดงัดเห็นไหมมันจะเป็นจุดงัดแบบนี้ เห็นไหมฮะ มันจะงัดขึ้นนะ เป็นโหมด upper ไว้งัดศัตรูออก ส่วนด้านสีน้ำเงินตรงนี้ เราจะเรียกมันว่า smash ซึ่ง smash หัวมันจะกดลง เน้นกระแทกพุ่งชนแบบรุนแรงนะคือสองสีเป็นไง สีสันสวยเลยนะ สีสันสวยมาก และนี่ก็คือ Assist Blade ใหม่ Assist Blade Dual ซึ่ง Dual เนี่ยมันก็จะมาเหมือนกันก็คือสามารถพลิกกลับด้านได้ โดยโหมดเริ่มต้นของมัน ก็จะเป็น Upper มาแล้วก็สามารถกลับไปเป็น Smash ได้ โดยการที่เอาตรงกลางออกอย่างนี้ แล้วก็กลับด้านอย่างนี้ พอใส่กลับไปเสร็จมันก็จะกลับโหมดเรียบร้อยนี่เห็นไหมก็จะกลายเป็น Smash Mode จาก Upper Mode นี่ มันก็สามารถทำให้เราทำ combo ได้ ไม่ว่าจะเป็น Smash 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 Upper Upper Smash หรือ Upper Upper นะ ก็ทำให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวไปลองรีวิวจริงกันว่าวิ่งธรรมดาวิ่งแบบ stock combo เดิมๆของมันเนี่ย เป็นยังไง แล้วแต่ง combo อะไรใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักของชิ้นส่วน blade ต่างๆนะครับ ชิ้นแรกเป็น Rock Chip หนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม ชิ้นที่สองเป็นตัว blade มีน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสอง กรัม ตัวที่สามคือ Assist Blade Assist Blade มีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดแปด กรัม ตัว Ratchet ห้าเจ็ดศูนย์ มีน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดหก กรัม ตัว Tran Kicks บิด Tran Kick มีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม กรัม และเมื่อประกอบทุกชิ้นรวมกันเรียบร้อย น้ำหนักทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด กรัม เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะลอง shoot จากการใส่ upper นะ Assist ก็เป็น upper Ratchet ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ Tran Kick ที่เป็น stock combo ดูนะ นี่เป็น upper upper นะ ลองวิ่งดูก่อน Go shoot
มาดูกันว่าวิ่งเป็นยังไงบ้าง การวิ่งของทานคิกก็โอ้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ว่ามีกระโดกกระเดกบ้าง แต่รู้สึกว่าน้องนี่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะ เออ มีน้ำหนักประมาณนึงเลยทีเดียว การวิ่งก็ส่วนมากก็จะควงๆอยู่ตรงกลางนะ น่าจะแน่นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง รอบนี้ลองกลับด้านมาเป็น Smash เดี๋ยวลองดูการวิ่งว่าจะแตกต่างกันไหมนะ Go shoot มาดู พอเป็น Smash แล้วเป็นยังไง ทำไมพอเป็น Smash แล้วรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้น รู้สึกว่ามันนิ่งกว่าฝั่ง upper อีก แต่ก็แอบดูเหมือนจะกระแทกแรงอยู่นะ เดี๋ยวต้องลองปะทะกันของจริงดูครับว่าเป็นยังไง สังเกตไหมทุกคน ตัวทานตรงนี้เนี่ย มันจะไปล็อกกับตรง ratchet ตรงนี้พอดีเลยเนี่ย มันจะบิดได้แค่นี้นะ แล้วก็มีกัน burst มาอยู่แล้ว รอบแรกเราจะลองเอาเจอ Wizard Rod นะ ใส่เป็น upper Acid upper ห้าเจ็ดศูนย์ Trans Kick เจอกับ Wizard Rod เก้าหกศูนย์ Freeball ตัวยอดนิยมนะ มาครับ three two one go shoot มาดูกันจังหวะนี้ Sol Eclipse วิ่งมาโยกวิ่งกระแทกทิ้งสะเทือนอยู่นะโหดูดิ กระแทกวิลอดได้อยู่ เอาเรื่องอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้โจมตีรุนแรงมากมาย แต่ก็ถือว่า โอ้โห น้ำหนักกับ Acid Acid ทำงานดีอยู่นะ ปึ๊กปักตลอด แต่ดูเหมือนว่าตัว stamina ของเจ้าทรานคิกนี่น่าจะสู้กับฟรีบอลไม่ได้แน่นอน และดูเหมือนว่าอุ้ยแต่ว่าอยู่อึดอยู่นะ จังหวะนี้ก็แพ้ไปอย่างสวยงามครับผม รอบนี้เจอกับ Shark Scale สี่ห้าศูนย์ Low Rush ทุกคนนะครับ go shoot มาจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โห น้ำหนัก น้ำหนักมันเอาเรื่อง กระแทกทิ้ง Shark Scale เป๋ โอ้โห ทำเล่นไป โอ้โห stock combo กระแทกชนะ spin ไปอย่างสวยงามครับผม รอบนี้มาเจอกับ Phoenix Wing สามหกศูนย์ Rush นะทุกคน go shoot โอ้โห มาถึงยังไงกระแทกเข้าไป โอ้กระแทกจังหวะนี้ ต่างคนต่างกระแทก แต่ยังไงเราควงอยู่ตรงกลางจังหวะนี้ Sol Eclipse ของเรา ดูเหมือนพลังงานใกล้จะหมด โอ้ด้วยน้ำหนักด้วยนะ น้ำหนักที่มันมากก็จะทำให้หัวของมันล้มเร็ว แล้วยังไงจังหวะนี้ตัวน้ำหนักจะเอาชนะได้ไหม โอ้โห แอบล้มลงไปก่อนครับผม เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองปรับเฉพาะตัว blade ให้เป็น Smash นะ ส่วน Acid Blade ยังจะไปให้เป็น Upper ก่อนเหมือนเดิมนะทุกคน มาครับรอบนี้เจอกับ Sol Eclipse Smash ใส่ Acid Blade Upper ห้าเจ็ดศูนย์ Trans Kick เจอกับ Wizard Rod เก้าหกศูนย์ Freeball เหมือนเดิม Go shoot มาจังหวะนี้ Smash อุ้ย Smash Smash เริ่มพุ่ง Smash ยังไงอุ้ย Smash ไม่โดนเลย ตัวทานคิกรู้สึกว่ามันกระโดดไปกระโดดมามากเกินไปนะ เวลามันวิ่งขึ้นแบบ Extreme Line อ่ะ มันมีความกระโดดกระโดดอ่ะ เออ มันเลยทำให้ประสิทธิภาพการทำงานไม่เต็มที่หรือเปล่า เพราะว่า Smash ไม่โดนเลยแพ้ spin ไปครับจังหวะนี้ รอบนี้ Smash Mode เจอกับ Phoenix Wing สามหกศูนย์ Rush เหมือนเดิม three two one go shoot ไปแล้วจังหวะนี้กระแทกอุ้ย Smash กับ Smash เจอกันครับ เป็นตัว damage สาย Smash ทั้งคู่นะ แต่ดูที่จะสู้ได้ไหม ผมว่ายังยังโอ้โห Phoenix Wing Phoenix Wing แอบมีภาษีมากกว่าจังหวะนี้ Phoenix Wing ของเราเคาะและล้มไปเรียบร้อยครับผม รอบนี้ Smash เจอ Shark Scale สี่ห้าศูนย์ Roll Rush เหมือนเดิม ไปครับ Go Shoot จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยโดนเคาะออกไปทันทีขออีกหนึ่งทีครับเมื่อกี้เคาะออกเร็วไปครับ Go Shoot ไปจังหวะนี้มาหลบหลบแล้ว Smash อู้ Smash กระแทกแรงอยู่นะเกือบลงหลุมเมื่อกี้ แล้วยังไงต่างคนต่างจะหมดแรงก่อนไหมจังหวะนี้ Smash Mode ของเราทำงานหน่อย Smash Smash ไม่ Smash เลยครับแพ้ spin ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองกับด้านเจ้า Acid Blade นี่เป็น Smash บ้างนะทุกคน มารอบนี้เราใส่เป็น Sol Eclipse Upper Acid เป็น Smash แล้วนะ ห้าเจ็ดศูนย์ Trans Kick เหมือนเดิม เจอกับวีลอดเหมือนเดิมนะไปครับ Go Shoot จังหวะนี้มาแล้วยังไง Smash Mode ทำงานไหม Upper ผสม Smash เป็นยังไงบ้างดูการวิ่งแล้วดีอยู่นะ แล้วก็โหดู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 โอ้กระแทกแรงอยู่แต่ว่างัดไม่ออกเลยทีเดียว Upper เราอาจจะต้อง shoot เอียงกว่านี้นะ รู้สึกลงไปจะตรงไปหน่อย จังหวะนี้ดูแล้วไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยเลยไหมหัวล้มเรียบร้อยหัวมันหนักอะ่ะพอตัวมันหนักมันก็จะล้มไวนิดนึงนะรอบนี้เจอ Phoenix Wing เหมือนเดิมครับ Go Shoot ไปแล้วโอ้โหเหมือนจะลงไม่ดีนะ เหมือนจะมีการแอร์เกิดขึ้น Go Shoot ไปแล้วครับผมโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหต่างคนต่างกระแทก แล้วกระแทกแรงมากจังหวะนี้ดูเหมือนจะมีราศีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าจะสู้ได้ไหมดูเหมือนยังสู้ไม่ได้จังหวะนี้ หัวมันหนักเหลือเกินรู้สึกกันล้มโอ้โหกลิ้งแล้วครับกลิ้งเรียบร้อยกลิ้งไปเรียบร้อยซัดกับน้องฉลามดูอีกรอบนึงกับ Smash Mode ของ Acid Blade Go Shoot ไปครับจังหวะนี้โอ้โหฉลามมาถึงกัดก่อนเลยฉลามกัดอู้อู้ฉลามข้อออกไปอีกแล้วขอลองกับน้องฉลามอีกรอบนึงนะเพราะว่าน้องฉลามของเรานี่รู้สึกว่าดีดเจ้า Sol Eclipse ของเราออกง่ายเหลือเกิน Go Shoot ไปจังหวะนี้โยกลงมาแล้วยังวิ่งอุ้ยวิ่งไต่มาสวยวิ่งไต่สวยครับรอบนี้แต่ว่ายังยังยังทำงานไม่ดีโดนดีดโดนครอบอีกโอ้น้ำหนักด้วยความที่มันหนักครับ ผมว่ามันล้มเร็วมากเลยเวลาถูกเตะตัดขาดูดิแล้วมันสูงด้วยทั้งสูงทั้งหนักอะล้มไปก่อนอีกแล้ว มารอบนี้เปลี่ยนเป็น Double Smash นะ Base Smash Assist Smash ห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ Trans Kick เหมือนเดิมเจอกับวิลอดคนดีคนเดิม เดี๋ยวจะลอง shoot แยกดูบ้างนะวิลอดลงไปก่อนแล้วก็ไปที่ลงไปสวยๆไป Sol Eclipse จังหวะนี้วิ่งมา Smash อุ้ย Smash กับ Smash โคตรดีโอ้โหแล้วยังไงทำไมวิสัทหลอดวิ่งกลับมาเคาะได้ล่ะ ยังไง Smash Smash เจ้าออกไหมไหน Acid Blade Smash ทำงานนี่พอดูหน่อยลูกโอ้โหยิงออกเขาหน่อย ยิงแรงๆต่อยกระแทกเข้าไป มันไม่ Smash เหมือน My Hero Academia เลยเฮ้ยรอบนี้ Smash เจอ Phoenix Wing ไปครับ Go Shoot ไปแล้วลงโอ้โหเฮ้ยเจอ Phoenix Wing กระแทกออกไปเลย เหมือนจะลงไม่ดีนะ ขอใหม่ Go Shoot ไปเฮ้ยแอร์อีกแล้ว Go Shoot ไปสวยๆรอบนี้ไม่มีแอร์โอ้โหแต่กระแทกกระแทกกันหนักจริงๆใส่โจมตีเจอใส่โจมตีบอกเลยว่าอุ้ย Smash Smash ไม่ได้เล่นเล่นๆนะ ผมว่าถ้าได้ combo ดีๆ นี่เขาก็สุดๆเฮ้ยนี่ไง ชนะ ชนะครั้งแรกว้ายเอาครับไปกันต่อรอบนี้เจอชาร์สเกลไปครับ three two one go shoot ไปสวยๆโยกลงมาแล้วยังไง smash โอ้โห Swan Kick วิ่งเกือบพุ่งออกเองครับแต่โอ้โหโดนคอไปอีกแล้ว ขออีกสักหนึ่งที go shoot ไปจังหวะนี้ยังไง smash โยกหลบแล้วโอ้โห รู้สึกว่า Swan Kick มันแอบวิ่งขัดขัดขอบนิดนึงนะ แต่ว่าเรื่อง damage ก็ไม่ได้ว่าเบานะใช้ได้อยู่ ยังไงเฮ้ยแล้วผมว่าโอ้โหเรียบร้อย ชนะเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองเป็น Blade Smash Assist Smash แล้วใส่เป็น หนึ่งหกศูนย์ กับ Rush นะ เจอกับ Wizard Rod เหมือนเดิม เรียกว่ารอบนี้เราใส่ combo สามัญประจำสายโจมตีให้กับ Sol Eclipse กันเลยทีเดียว ลองดูกันเดี๋ยวเหมือนเดิมฮะวีลอดลงไปก่อน แล้วจังหวะนี้ shoot ไปสวยๆปึ๊บไป Sol Eclipse smash ออกมาลูก ชาร์จชาร์จรอแล้วไปเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงหน่อยลูกเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหแต่ว่าไม่สะเทือนเลย ยังยังยังได้อยู่ ยังคอยสักทีนึงลูกลองคอยสักทีนึงโอ้โห ยังไม่ได้รู้สึกว่า damage ยังหนักไม่พอ รู้สึกว่า เก้าหกศูนย์ Free Ball ยังอึด แล้วก็ไม่ปิว แสดงว่า damage ของเรายังไม่พอนะ รอบนี้เราจะลองใส่เป็น smash smash สามหกศูนย์ Roll Rush เจอกับ Wizard Rod เหมือนเดิม Go shoot Go shoot ไปวิ่งสวยๆชาร์จชาร์จรอเลยลูกชาร์จแล้ววิ่งอุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยอู้เปลี่ยนเป็น Roll Rush แล้วแอบโจมตีแรงขึ้นอือหือใส่สามหกศูนย์แล้วโจมตีแรงขึ้นแต่ แต่ยังไงรู้สึกว่าหัวยังหนักอยู่เหมือนเดิมนะ ยังล้มไวเหมือนเดิมเลย
เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Sol Eclipse ตัวใหม่ตัวนี้ผมว่ามันเก่งแล้วลูกเล่นของมันก็หลากหลายมากๆ เหมาะกับการไปประยุกต์ใช้ในทุกสถานการณ์ แล้วก็เอามาเล่นเนี่ยเราสามารถ mix combo เด็ดๆ มันๆ ได้เยอะมากๆเลยจริงๆนะ เป็นหนึ่งตัวเลยที่บอกเลยว่าสนุกจริงๆครับ แล้วถ้าใครมี combo เด็ดๆ หรือ combo ดีๆ อยากให้ไปทดลองใช้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ